ซ้อมมวยเสร็จแล้วครับวันนี้ นี่สมเด็จอยู่ข้างหลัง อันนี้มารี เดี๋ยววันนี้ซ้อมมวยดีมากเลย เดี๋ยวซื้อรถให้นะ เดี๋ยวซื้อรถให้เลย เดี๋ยวพาไปซื้อรถเลย
โอเค
ไปแบบชุดนี้แหละไม่ต้องแต่งตัวดีอะไรหรอก โอเคไหม
ได้เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
เซอร์ไพรส์เลยไม่เซอร์ไพรส์พาไปซื้อเลย
<laughs> ไป
เร็วๆ
ไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออเออเป้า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  พามากินกาแฟให้สบายใจก่อนนะ แล้วค่อยเอารถนะ อยากได้อะไรนะ อยากได้อะไรนะ
อยากได้กาแฟแล้วก็อยากไปกินผัดกะเพราด้วย
ไปกินผัดกะเพราด้วย
ใช่เออ
แล้วก็
วันนี้ไม่ วันนี้ วันที่เมื่อเมื่อวานวันที่แปด เดือนสามใช่ไหมแล้วก็วันที่แปดเดือนสามมันเป็นวันของผู้หญิงใช่ไหม
อืม อือฮึ
ก็สามารถ ก็จะพาไปกินกาแฟที่อยากได้
อืมอืม
กินผัดกะเพราหมูเด้งก็ดีแล้วก็ออกรถเลย
ก็คือ อ่า อ่า แล้วแต่มารีเลย เพราะมารีเป็นผู้หญิงแล้วแต่เลย คือ
ใช่
ไอ้แฟร์
International Women's Day you know
International Women Day โอเค วันของผู้หญิงนะครับ
ใช่
ก็
ทั่วโลกก็เป็นกำลังใจให้ผู้หญิง
วันนี้อยากได้อะไร อยากกินกาแฟ อยากกินผัดกะเพรา
ใช่
อยากออกรถเหรอ
พี ซี เอ๊ะ
พี ซี เอ็กซ์ เลยนะ โอเค
<laughs>
ไม่ได้กินกะเพรานานนานไหม
ใช่ เพราะไม่ได้พักแถวนี้แล้ว
ไม่ได้พักแถวนี้เลยไม่ค่อยได้มากินนะ
ใช่ เอา
ทำไมทำไมอยากมากินที่นี่
คิดถึง
คิดถึง
หมูเด้ง
คิดถึงผัดกะเพราหมูเด้งใช่ไหม
หมูเด้ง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 
ไม่ใช่ มารีไม่ได้เข้าห้องน้ำก็เลยมากินที่นี่
ไม่ใช่
<laughs>
วันกินไปยังไม่ได้เข้าอีกเหรอ
เมื่อวานมารีไม่ได้กิน <laughs> เมื่อวานผมมากิน
แปดอะยังไม่ได้เข้าอีกเหรอ
เข้าไปแล้วอยากเข้าอีก <laughs> เออน้อง
มีอยู่แล้วปะ
น่ารักจัง สั่งสั่งสั่ง
เอย เอาผัดกะเพราหมูเด้งซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์พิเศษเลย
ซุปเปอร์ซุปเปอร์พิเศษ โอเค <laughs> เอาผัดกะเพราหมูเด้งซุปเปอร์ซุปเปอร์พิเศษให้มารีหน่อยครับ
เอาพิเศษธรรมดาก็พอแล้ว
อ๋อพิเศษธรรมดา โอ้ของมารีได้ก่อนเพื่อนเลย โอ้
แม่ค้ายังรักมารีเหมือนเดิม
อะไรเนี่ย ป้าทำไมของมารีได้ก่อนเพื่อนอ่ะ ผมไม่เข้าใจ ป้า
เขาสั่งคนแรกไม่ใช่เหรอ
ผมสั่งคนแรก ทำไมอ่ะ
มาเทียงกันไหม
ทำไมลำเอียงอ่ะ
ไก่ไข่ดาวนี่เผ็ดน้อยนะ
ฮะ
เผ็ดน้อยนะไก่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หรือแทบไม่เผ็ดเลยก็ได้ป้า
ฮะ
ไม่เผ็ดเลยก็ได้
โอเค
ครับ
เผ็ดน้อยไม่ใส่พริก
โอเค everyone
เผ็ดน้อยไม่ใส่พริก
everyone go back
เผ็ดน้อยไม่ใส่พริก
มารีได้กินคนเดียว พวกเรากลับดีกว่า มารี stay here one people นะ
โอเค Marie eat everything.
That's a big plate.
Every
เออ
everything we ordered,
บ้า
ใช่ใช่ใช่
Marie.
Yeah, that's a big plate.
No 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 I won't I will not be able to fight. ชกไม่ได้เลยทากินกล้องทุกคนนะ
<laughs> ไม่ต้องคัดเวทเหรอ <laughs> อร่อยเหมือนเดิมไหม โอ้โห
อร่อยกว่าเดิมด้วย
อร่อยกว่าเดิมด้วยเพราะว่า
เพราะว่าไม่ได้กินมานาน
ไม่ได้กินมานานอ๋อ
กินก้อนขี้แตกก้อนเด้อ
โอ้ ฟาสลี่
โอ้ย
<laughs>
ทำไมเรากินเร็วจัง
มารียังไม่หมดเลยเขาหมดแล้วเข้ามาทีหลัง อืม
Fastly Ken hungry.
ทำไมสมเด็จกับสามารถไม่มีเลย มีแต่ของมารีกับของเจฟของเคน
หิวมาก
หิวมาก
แย่งมารีกินเหรอ
กัปตันแคน
กัปตันเคน
มารีไม่กินผักนะครับ
and Super Talk
นี่ครับ
Super dog.
นี่ครับ มารี มารีไม่กินผัก
ไม่กินผัก
เนี่ยก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้ไม่กินผัก
อืม อืม
เข้าใจไหม ยูเป็นมวยฝีมือยูต้องกินผักเยอะ
ผัก ที่ไหนดู
โอ้
มามาอยู่หลังเขา
I'm hungry now.
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่
ๆอืม
ก็เลย นี่ด้วยกินผักด้วย
โอ้โห กล้องไม่เห็นเลย
เอาไหมเอาไหม
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
ต้องเอามาข้างๆ
เอาเอา
โอ้โอ้ช้อนเข้าไปลึกมากเลยอะช้อนเข้าไปลึกมากเลย
กินผักครับ
เราไม่
อ่าวันนี้กินข้าวหมดแล้ว หมดทุกคนเลย อิ่มแล้วไปเดี๋ยวเราไปออกรถกัน
Are you live? Oh, you are live.
<laughs>
We're live.
ไปต่อ
<laughs>
อะไรอะไรวะเพลงนั้น
ไปต่อ อืม
ที่ไปโต
พร้อมออกเดิน
ไม่ใช่
คนละเพลง
Okay, you
คนละเพลง ละ
you can say whatever you want.
พร้อม ออกเดินทางได้อะไรวะ
It's it's just Thai audience.
อืมอ่
Unless they
พร้อม
าเต็มตัวออกเดินทาง
speak English, and they're like, hey,
ได้เออ
what are those racist fucking Chinese?
จะพร้อมจะไปแล้วครับพี่เตรียมตัวออกเดินทางได
เราพร้อม
เออใช่ใช่
เราพร้อมจะ
้
ใช่
ไปแล้วนะเพื่อน เตรียมตัวออกเดินทางได้
สาม สามสองหนึ่งตืด
สามสองหนึ่ง
ตึ๊ดตึ๊ด
ตืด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 
ดู TikTok เยอะเกินไปละ ดู TikTok เยอะเกินไป
เอาคันไหนดีเนาะ
นี่ แล้วตัวไหน
ดูมวยดูมวย
มอดูมวย
วันวันวัน
อืม แรกว่าเจอสีขาว
ข้างหน้า รุ่นรถเขาก็จะให้ใส่
เออ
หนึ่ง ไม่อยู่นี่ ไปซื้อน้ำไหม
อะไรนะ
ไปซื้อน้ำไหมเดี๋ยวขับให้เอาไหม
โอ้ขอยืมรถใหม่ไปไปซื้อน้ำหน่อย
นี่ไม่ได้ไม่ให้ยืมไม่ให้ยืมครับ
โอ้ไม่ให้ยืมเลยเหรอ
เดี๋ยวขับให้
จะไปยืมได้ไงมันเป็นรถเม่น
อะ
เป็นรถเม่น
ไม่ใช่แล้ว
โอ
รถ้มาลี
ไม่ใช่ไม่ใช่รถเม่นลงมาลงมา โอเคโอเคโอ้โอ้พาไปเลยวะโอ้ได้รถใหม่พาไปซื้อน้ำเลย ไป โอ้ได้ขี่รถใหม่แล้วเว้ย
สูงรอปะ
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง โอ้รถมาเลยก็ขี่ดีแต่ว่าโอ้ขับไปนั่งพอ ขับก็บ่ได้ออกรถใหม่ต้องขับขี่ มาไอไปซื้อให้ แต่ว่าเป็นรถผมดอก โอ้ขี่ดีแต่ว่า รถใหม่ก็ขี่ดีแต่ว่า โอเค ขับขี่ปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับ
ดีใจด้วย ตั้งใจชกมวยตั้งใจซ้อม
ครับ
และมีเงินเยอะๆต่อไปก็เอารถเบนซ์นะ
โอ๊ย
<laughs> โอเค
ไม่เอารถคันนี้
บ๊ายบาย